สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA COMMUTER ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ โอเคครับ ไปชมตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับผม แต่ง VIP มาทั้งคันเลยนะครับผม ดูเลยครับ สวยๆ ใสๆเลยนะครับผม หาอยู่รุ่นนี้คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถบ้านแท้นะครับผมไม่ใช่รถรับจ้างนะครับผม เป็นรถส่วนบุคคลนะครับคันนี้ สวยใสมากเลยครับ ดูเลยครับ สภาพแบบนี้หายากนะครับผม อย่ารอช้าอย่าคิดนานนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับ อยู่ไม่นานนะครับ บอกเลยครับ ดูเลยครับ VIP นะครับผมคันนี้ สวยจัดสวยจริงครับผม สีรอบๆนะครับผมสวยงามเลยนะครับ ดูเลยครับ รถบ้านแท้ๆเลยนะครับคันนี้ เป็นรถส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่รถรับจ้างนะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ดอกเต็มๆแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยนะครับ ภายในนะครับผมระบบถุงลมนะครับ มีมาให้หนึ่งใบครับ เกียร์ธรรมดาครับ จอ Android ครับผม แอร์หนาวเลยนะครับ เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ ประตูข้างนะครับผม สไลด์ไฟฟ้านะครับ นู่นเลยครับผม อ่า เปิดปิดตรงนี้เลยนะครับ และประตูนะครับ เปิดปิดที่รีโมทได้ด้วยนะครับผม เป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับผม ไปดูเบาะ VIP กันครับ เบาะครบทุกแถวครบทุกตอนเลยนะครับผม ดูเลยครับ สวยๆใสๆเลยนะครับ คันนี้เนียนๆเลยนะครับผม หาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมรับประกันเลยครับ อย่าช้านะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เครื่องคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับผม เครื่องเงียบๆนิ่งๆเลยนะครับคันนี้ เพจเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม สองพันห้าร้อย ดีเซลครับคันนี้ หาอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าห้ามพลาดนะครับผม นี่ครับ เป็นไงครับ สวยจริงครับผม เบาะหนังแท้ทั้งคันนะครับผมคันนี้ เดี๋ยวปิดประตูให้ดูนะครับ ปิดแล้วครับผม อ่า ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับผม ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับ หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนนะครับ บอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับ ทางเรายินดีบริการแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม